สวัสดีทุกคน วันนี้ น้องพรกับคุณน้อยธัญสิทธิ์ก็พาทุกคนมาเดิน ชมสวนนะคะ อันนี้จะเป็นสวนสาธารณะ ก็จะให้ทุกคนเข้ามาเดิน เที่ยวเดินออกกำลังกายได้ มาผ่อนคลาย รับลมชมวิว รับบรรยากาศดีๆนะกับธรรมชาติ นี่ก็จะเป็นธรรมชาติก็จะมีต้นไม้ เขียวงามเนาะ ให้เราสูดอากาศ ดีๆจากธรรมชาติ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเย็น ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเย็น แดดก็ไม่ค่อยร้อนเนาะ อากาศดีอยู่นะคะตอนนี้ ในพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ส่องแสงยังไม่ลับขอบฟ้านะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ลับขอบฟ้านั่นเองกำลัง ส่องแสง นี่ เจอกันเราสองคนนะคะ ตอนนี้ เราสองคนก็จะพาทุกคน มาเดินเที่ยว รับชมบรรยากาศ ยามเย็นนะคะบรรยากาศยามเย็นกับธรรมชาติ
นี่เรามี มีอุปกรณ์มาด้วย <laughs>
อุปกรณ์เสริม
อุปกรณ์เสริม เป็นสีชมพูชมพู
ปกติก็จะเป็นคนชอบสีแดงมากๆค่ะ หลายคนก็ สงสัยเนาะถามเข้ามาว่า ทำไมเห็นเอาอะไรลงก็จะมีแต่สีแดงเนาะ ส่วนตัวน้องพรเองก็เกิดวันอาทิตย์เนาะน้องพรก็จะเป็นคนที่ชอบสีแดงมากๆนั่นเองเนาะ ดูจากเสื้อผ้าเนาะเน้นสีแดงทั้งนั้นเลย
จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อน
ใช่ค่ะ นี่ค่ะภาพบรรยากาศ สามารถเข้ามาเดินเที่ยวชม นอนพักผ่อนเดินเล่นออกกำลังกาย ได้หมดนะคะ ดูภาพข้างหลังนะคะ ดีมากๆนะคะตอนนี้ แต่ว่าคนข้างหลังดูหน้าตาเหมือนจะไม่ไหวอย่างนั้นแหละค่ะ ไม่เหมือนน้องพรนะ สดใสตลอดเลยค่ะ <laughs> ตอนอารมณ์ดีนะคะ <laughs> ในแสงแดด ก็จะส่องอยู่
มี ดวงอาทิตย์สองดวงหรือเปล่า
เกือบจะสามแล้วนะคะ มีสองข้างด้วย ค่ะ เราทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะคะ
อ้าวบังหน้า จุ๊บจุ๊บ